วันนี้เราจะมารีวิวหอยแครงนะคะ หอยแครงตัวใหญ่ ได้มาจากงาน OTOP แถวบ้าน เราจะมีงานตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาจนถึง 23 ธันวา เป็นงาน OTOP ให้ทุกคนมาจับจ่ายใช้สอยกัน ตอนนี้เราได้มาหอยแครง 1 กิโลราคา 250 บาท ใหญ่ไหมคะ ใหญ่ไหมคะ น่าสนใจใช่ไหมคะ เชิญมาร่วมงาน OTOP ของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาต่อจากอันที่แล้วนะคะ คราวนี้เราจะมารีวิวของหวานแล้วก็แบบของเล่นกันบ้างเริ่มจากของเล่นก่อนเลย ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ จะเป็นแบบตั้งโชว์นะคะ ไม่รู้เรียกว่าไงเหมือนกัน เราเรียกทรายแยกชั้นอะไรสักอย่างนะคะ เราเรียกกันแบบนี้ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าอะไร ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะคะ อันนี้สวยมากเลย ได้มาจากงาน OTOP เหมือนกันค่ะ ซอย54ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเยลลี่อย่างนี้เลยค่ะ เราซื้อมา5ลูกนะคะ ลูกละสีเลย เดี๋ยวเราหยิบมาให้ดูทั้งหมดเลยนะ นี่ค่ะอ้าวไม้จิ้มหายไปไหนหน่อย ใช้ไม้จิ้มนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะคะ เราจะต้องจิ้มลูกอันนี้นะคะ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งจิ้มนะคะ เรามาดูสลิงกันก่อนดีกว่า สลิงเราซื้อมาอันเดียวนะคะ ทั้งหมดนี่รวมกันก็60 บาทค่ะ อันละ10 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินกันเลยนะคะ หวานอร่อยมากเลยค่ะ หวานอมเปรี้ยวนะคะ อันนี้ โอเคค่ะ ต่อไปที่ชิ้นต่อไป อันนี้เราขอรีวิวอันเดียวพอนะคะ ไม่งั้นมันจะเสียเวลานะคะ เราเอาสีฟ้านะคะ อยากรู้เหมือนกันสีฟ้าคือรสอะไรวะ มันออกมาแล้วค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อไม่ให้อันนี้เสียเวลาเรามาดูข้าวหลามกันต่อเลยนะคะ ข้าวหลามมีทั้งดำทั้งขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแงะดูว่าอันนี้ดำหรือขาวนะ เป็นขาวค่ะ นี่ ดูชัดๆนะคะ ชัดๆชัดๆเราลองกินกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็ได้มาจากงาน OTOP เหมือนกันค่ะ ตรงซอย54เหมือนกัน อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะผู้ช่วย อ๋อ ก็บอกละ20 บาทค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินแค่คำเดียวแบบคำเดียวก่อนนะคะ อย่างนี้ อร่อยค่ะ อร่อย เราไปที่ชิ้นต่อไปกันนะคะ ต่อไปคือ ไส้กรอกอีสานค่ะ ไส้กรอกอีสานอันนี้นะคะ ก็ได้มาจากงานOTOPเหมือนกัน ความจริงมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเรากินไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะลองกินให้ดูอีกนะคะ อันนี้คือ signature ของวันนี้เลยนะ คือเรากินไปแล้วคืออร่อยมาก อร่อยอย่างที่เขาล่ำลือกันเลย แล้วก็สรุปนะคะ ของทั้งหมดนี่นะคะ ได้มาจาก งานOTOP ซอย54ซอยสุขสวัสดิ์54นะคะ ทั้งหมดนี่ ราคาก็ไม่แพงค่ะ แถม signature คือมีโชว์ลิงปะกิดด้วยนะคะ มีลิง3ตัว มีชื่อน้องปะกิดน้องนุ่น แล้วก็น้องเด็กค่ะ แต่ละตัวจะมีความสามารถพิเศษของตนเองแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็น้องๆหนูๆที่ชอบเล่นกันอยู่แล้ว ก็มีบ้านบอลหรือถ้าเป็นสายสัตว์เลี้ยงก็จะมีกระต่ายแล้วก็มีช้อนปลาด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ